เครื่องตกหมดเลย โอ้ยเครื่องตก มันทั้งตก นี่นะ
อ้าวเครื่องเนี้ยมัน
เออ
เนี่ย
มันเนี้ย เดี๋ยว แปลก่อนเนาะ โอ้เบรกมาพุ่นนะ เริ่มแล้วเริ่มต้นออกเดินทางกันทุกคนสบายดี กำลังซีเดินทางไปแล้ว เราไปเอา เครื่องนี้ ไปได้บ่รู้เรื่อง พร้อมด้วยทีมงานวันนี้ครบกันทีมงาน4 คน ป้าเบียร์ซางได้บุญนำ สักจึกแล้วก็ ป้า kikeo เอายัง โอ้แม่ซื้อเครื่องอยู่ กดไม่เลยกดมาเนี่ย เออ แต่กดดีแล้วดีแล้ว เออ แดดฮอน ไปสลองตีเข้าดิ
ไป อันนั้นสลองตีเข้าเอาไปแล้วแล้วอันนี้มันไปเฮ็ดพิธีกรรมนะ
เออ
เล่าเด้ เอาเล่าจาก
เราก็เดี๋ยวมีแล้ว
เอามาแล้วเด็ก
อ๋อ ต้องดื่มเลย
เอายาสูบนี่หรอบอก
บอก
เอายาสูบไป
ไปเฮ็ดพิธีเนาะเฮ็ดพิธีทางศาสนา เดี๋ยวจะสู้แทนพวกนี้เออ
นั่นนะ
เออนั่น
ไปตึ๊ดเลย
เอามันครบวันที่ทุกต้นนะ
ไปครอบไปเล่าเจ้าป้าเจ้าเข้าเนาะ
ยังคำมากลืมหมดเลยว่ะ
คำมาก
ยากเอาแทนกันเลยเอาเล่าแทน
คำมากคำพูเดี๋ยวเนาะ ແດດຮ້ອນສ່ຳນາເນາະ ໃຄໄດ້ແຕ່ມີກົດແລ້ວເນາະລຸງເນາະ. ນີ້ກໍເປັນການຂຶ້ນລົດ ເພື່ອມາເຕັມລົດໄປເລີຍ. ເນຍ ກໍນຳປ່າຮຽບຮ້ອຍ ຈະນັ່ງນີ້. ວ່າ ກະບະ ກະແກບະ ແກບະ ໄປເຮັດພິທີ ເຮັດພິທີທາງສາສະໜາ. ຕໍ່ ໄປແລ້ວ. ກຳລັງຈົກແກ້ວເຂົ້າ.
ໂອ້ຍ
ເຕັມ ໂອ້ ລົດເຕັມເລີຍ.
ເອົາລົດທີ່ເປ້ເລີຍເນາະ ເຂົ້າເນາະ.
ໂອ້ ນະ ຍັງເປື້ອນຢູ່ຫົນທາງໄງ. ໂອ້ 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 ກຳລັງເກັບກູ້ເຂົ້າມາແລ້ວນະຄັບ. ໂອ້ ມື້ນີ້ອາກາດດີ ແດດຮ້ອນດີ. ໄອ້ຢາ. ຂ້າງທາງກໍສວນມັນຕົ້ນ.
kikeo channel นั่งก่อน เครื่องตกหมดเลย โอ้ยเครื่องตก มันทั้งตก นี่นะ
อ้าวเครื่องเนี้ยมัน
เออ มันเนี้ย เดี๋ยว แปลก่อนเนาะ โอ้เบรกมาพุ่นนะ ผู้ใดบ่อยู่หรอกแนวนี้แปลก่อนลิขสิทธิ์ เออผู้นึงเพิ่นสิเฮ็ดลิขสิทธิ์ของเพิ่นแห่งหายได้บัดนี้นะ
ตายครับ มองเลยมื้อนี้ ติดป้าเลยติดลิขสิทธิ์นั่นแหละ
อุ้ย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  เอา จับมาก้อนก็ได้มาให้มันทางนี้มันกันซื้อแล้วแหละ ก็บ่ตกแหละ
โอ้สร้างซอกเสือกเลย
เปล่าอาจารย์
เครื่องตก จะเปลี่ยนเครื่องมา จับมาทอมเราเลย
โอเคอาจารย์
สัญญาณบดีแค่นี้
ฮัลโหล
ดีนะเนี่ย
อันนั้นไอไปฮอตบอลอันนั้นละเด้อแล้วนึกจังไรแล้วออกมาค่ะเท่าที่ออกมาเอาเครื่องช่วยไอเด้อ มีผู้ใด เอาบ่น้องก็ออกมานำกันได้ คันผู้น้องบ่ออกมาช่วยไอเมื่อก็เครื่องไล่เด้
โทรหาบุญนำไปโทรหานะบุญนำโทรหานะบาคูน
น้องป้านี่โอ้แต่บ่ฮอดแล้วบ่สิฮอดแล้วเด้อ แล้วบอกอีลี่บอกวาดพร้อมเด้อ แล้วมีผู้ใดแน่อยู่หั่นน่ะบ่พูดอยู่บ่ มีแต่เท่านั้นน่ะเด้อ แล้วบ้านนั้นเหรอแต่ว่าไอ้โทรหาเราออกมาเด้อ เอาโซ่ใช่อยู่บ่น้อยมากนี่
เด็กๆทั้งสามคน อ๋อน้องแม่เลย แง่งแล้วแง่ง โอ้ มีเทคนิคเฉพาะตัวเลยเนี่ย โอ้ยนี่ตกแล้ว ใกล้ฮอดแล้วทางชัน ที่สั่นขนาดเลยทุกคนเนี่ย บ่เอาขึ้นไปนะ นั่นนะสั้นๆนะ เพื่อนเด้ สั่นแจ๊ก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 มา สั่นขนาดเลย โอ้ดอกป่าเพิ่น ไปแต่ชุดนี้มาบ่ขึ้นชุดมารถจักรเด้ รถจักรแทบบ่มาเต็มแล้ว
โอ้โพดอะนะ
ยามกายเห็นบ่ พ่อมีตกอ่ะเนี่ย มึงเด้อข้างเด้อ ยานเครื่องตกนะ
ตัวไหน
พังกันแหละ มีแต่ทางเส้นนี้แหละคันท่านในโมนี้แล้วก็สบายแล้วอีฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว ມື້ນີ້ເຊັດໄປເຄື່ອງໄປຂອບເຈົ້າປ່າເຈົ້າເຂົາເດ້ເນາະ ໄປຂອບເຈົ້າປ່າ ພາເດັກນ້ອຍອອກມາຈາກບ້ານ ໄດ້ເຮັດພິທີແລ້ວນີ້. ໂອ້ ສະບາຍແລ້ວເດ້ບັດນີ້. ອຸໂມງ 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 ອຸໂມງມັນຕົ້ນ. ໄປເທິງ ມັນສຳປະຫຼັງ. ໂອ້ ໂອ້ ຕິດລາກໄປເລີຍ. ໂອ້ ຄຸ້ມເລິກກັນເລີຍນະ. ໂອ້ ກໍຈະຮອດແລ້ວນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຊິເຂົ້າໄປຫາໝູ່ບ້ານສາລີແລ້ວ. ເດັກກັນຮຽບຮ້ອຍ. ເອີຍ ຈ່ອຍກວ່າເກົ່າດຽວນີ້ເນາະ ຍັງວ່າຈ່ອຍແທ້ລູກ ຈ່ອຍແຂງແຮງໝົດ. ໂອ້ ເປັນໄຂ້ເດ້ເນາະ ລູກເປັນໄຂ້ເນີ ເບິ່ງຂີ້ຮ້ອນບໍ່? ໂອ້ ຮອດບ້ານແລ້ວ. ເປັນແນວໃດ?
ດຽວລົດເພິ່ນຮອບກັນເຂົ້າ.
ເອີ ດຽວລົດກ່ອນ ລົດຄາກັນທາງທ່ຽວ.
มันรีบได้ ปลาจก
แต่ลงไปลุ่มตี
ก็เพราะว่าโสด โสด100%
หวังว่าอาจจะบ่เจอลิขสิทธิ์อยู่ในซองของตัวเอง
อยากให้เจ้าเห็น เนี่ยก็
สี่ห้องหัวใจ
โอ้ผิดหวังขนาด ยอดวิว 2,000แรกๆคือเก่า ที่ไหลจักหมื่นนี่ค่อยดีใจกว่า
โอ้ยแต่ละเพลงค่อยก็จะมื่นเก่านึงนะ จะเก่ามือซ่อง ไอ้ลงบ่แม่นเพลงอันใจ FC
โอ้มันเศร้าเลย
มื่นเก่า
ตอนนี้เราท่ารถ
ก็ดีแต่ว่ามันเศร้า
ค่ากัน จะลดลงไปนิดตี
มันลีกได้นะ
รถเรียกกันบ่ได้เนาะต้องเอาคันนี้ลงมานี่ก่อน คันนั้นจึงมาได้ โอ้ซดตะโปตอปอกับซดแต่แปะ
เพลงก็สร้าง
แล้วฮักก็จะเป็นอันสุดกับสุดแบบสุดยันเตียนะ สุดแบบ แบบจังได๋แบบเตียออกปอกนะ
สดสดสดได้เดียวนะตี
เออบ่สด สดตะปอแบบสุดเตียนะ <laughs> สุดสำหรับคนเตียนะ
คนเตียเราสดคนเตียสด
เสียโสดเลย
<laughs> โอ้ยก็สร้างแต่งสร้างห้องก็แต่ว่าเจ้าของซ่องก็ได้ ห้องก็บ่เที่ยงจากบ้านแต่โอ้
เสียทีแต่บุอัน
เดี๋ยวหอดกุญแจฟังเพลง
จะมีเอง
ให้คนลองเฮ็ดกันเลย
เออ ม่วนของเขาอีก
บ่ค่อยเสียใจตัดสิน
เออ
เป็นอะไร
ไก่เด้อ
เห็นบ่นี่
นี่คือวิธีการลีกรถได้แล้วเนี่ย
ได้บ่
ได้แล้ว
หันหัวเข้า
ได้แล้วแหละ
บ่หัวนี่นะ
ได้
ได้โอเคแล้วนะ
โอเคโอเค Are you okay? Okay okay.
ลับๆจ้า
อ๋อลักลกมันแสดง
มาแล้ว
จะเอารถลงนี่บ่
ก็เจ้าฮบคอชนิดนี่
เอาไปปั้นอยู่นอก
ก็มีเวลาตีอยู่นี้เลยเหรอตั้งไปง่ายก็บอกแล้วแต่เนาะ พุ่น ไอ้น้อยจะพุ่นมา
รถอันนี้ซุปเปอร์บุ๊กเนาะ บุ๊กครับ อันนี้สวนมันจ้ะดิ ป้าสวนมันจ้ะ
เอาเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเฮาก็ฮอดแล้วแหละฮอดที่บ้านเฮาต้องเรื่องหลังอย่างติมน้อยเดียว เนาะฮอดเป็นฮอดซาลีเงินบานุ่น แล้วไปชมกันคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็สิข้อจบเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปและเรื่องราวต่อไปนะบ้า kikeo สิข้อลาเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี